กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคง อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ความจริงรายงานของคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินนี่เนี่ยที่ท่านได้มาชี้แจงเสนอรายงานวันนี้ ถ้าอ่านภาพกว้างๆรวมๆท่านก็ทำได้ดีนะฮะแยกจังหวัดแยกการร้องเรียนแต่ละเรื่องไว้พอสมควร แยกหน่วยงานไว้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะถามว่าหน้าที่ท่านเยอะเหลือเกิน บางทีผมมองที่ท่านรายงานเนี่ย ไม่รู้กรอบมันไปตรงไหนบ้าง แม้กระทั่งให้วิตามินเด็กก็ยังมีอ่ะบางบางท่านไปทำเรื่องถนนหนทางไปดูหมดเลย แสดงว่ากรอบการทำงานของท่านกว้าง แต่ดูแล้วเจ้าหน้าที่ท่านผมเห็นที่เท่าที่ดูเนี่ยก็ก็ไม่เยอะ ทีนี้อยากจะเรียนถามท่านตอนนี้เองว่าการนำเสนอหน่วยงานต่างๆที่ที่เป็นหน้าที่ของท่านเนี่ยท่านบอกว่าการเสนอต่อหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องให้ขจัดหรือระงับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมแก่บุคคล ท่านก็ส่งมาหลายเรื่อง ท่านชี้แจงมาหลายเรื่องนะครับ ท่านบอกว่าหน่วยงานรัฐที่ละเลยที่มีการถมดินบริเวณลำห้วยอะไรต่างๆ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองการดูดทรายท่านก็ใส่มาด้วย ท่านบอกว่าคนที่ดูดทรายไม่ได้รับอนุญาตทำให้ตลิ่งพังทำให้ถนนชำรุดเสียหาย ผมอ่านแล้วก็ยังยังมองว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยถ้าลงลึกขนาดนั้นท่านมีหน้าที่ผมรับได้ แต่ถามว่ามีอำนาจหรือเปล่าท่านท่านท่านสั่งลงไปแล้วนี่ตากหน่วยงานต่างๆ ผมอยากอยากทราบว่าสั่งไปแล้วเนี่ยหน่วยงานของรัฐเหล่านั้นได้ดำเนินการตามที่ท่านเขียนหรือเปล่า อันนี้อยากทราบ ถ้าทำได้หมดมันดีหมดละครับ เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ บางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยศูนย์ดำรงธรรมก็ทำเยอะแยะทำไมบางเรื่องแบบนี้มันก็คล้ายกัน ก็มาเข้าผู้ตรวจการแผ่นดิน แต่โดยใจผมเนี่ยนะครับว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งได้ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากทราบว่าท่านมารายงานแบบนี้เนี่ยได้ดำเนินการจริงจังแค่ไหน ติดตามผลงานแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีคนไปร้องเรื่องคุณสมบัติของสวเก้าสิบท่านนี่นะครับ แล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ตีตกไป จะเหตุผลคนใดผมผมไม่ทราบรายละเอียด รู้แต่ว่าท่านบอกว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน ความจริงอำนาจหน้าที่ท่านที่เขียนรัฐธรรมนูญมาตราสองสามหนึ่งในวงเล็บหนึ่งนั้นน่ะก็ก็ต้องตีความว่าอะไรคืออำนาจหน้าที่จริงๆซะเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่เขาร้องท่านไปเนี่ยพอตีตกลองตอบให้หน่อยว่าอะไรที่ชัดเจนที่ท่านจะไม่ตีตก เช่นการเรื่องคุณสมบัติต่างๆ การร้องคุณสมบัติต่างๆ ของไม่ว่าจะเป็นผู้แทนไม่ว่าจะเป็นสวอะไรก็แล้วแต่ ท่านท่านจะบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เนี่ยอยากทราบตรงนี้ถ้าตอบได้ก็ก็อยากอยากให้ตอบเรื่องนี้นะครับส่วนพันธกิจของท่านที่บอกว่าอยู่ในต่างประเทศ ฟังแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะคุ้มหรือเปล่าที่ท่านมีอยู่ เจ็ดแปด ประเทศที่ต้องทำ นะครับอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องงบประมาณอย่างที่ท่านพูด อันนี้ขอฝากว่า พันธกิจต่างๆของท่านผมไม่ได้ตำหนินะฮะ เพียงแต่ว่า เอ่ออยากจะให้เห็นมันชัดเจน แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนมาร้องผู้ตรวจการ แผ่นดินเนี่ยเยอะๆอย่างน้อยๆก็เป็นช่องทางเลือกช่องทางหนึ่งของประชาชนที่จะเป็นที่พึ่งบางเรื่องได้เพราะนั้นรายละเอียดต่างๆเหล่านั้นก็น่าจะเป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์ของท่านด้วยบาง ประชาชนบางกลุ่มยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจเงินแผ่นดินรู้สึกมันใกล้กัน คำพูดประโยคมันใกล้กันเพราะนั้นก็ฝากเรียนถามไปยังท่านผู้ชี้แจงว่าสิ่งที่ผมถามนั้นท่านมีหน้าที่ก็จริงแต่อำนาจจริงๆท่านดำเนินการได้อย่างไรขอขอบคุณครับ
ขอท่านเทพไทยอีกหนึ่งท่านสุดท้ายนะครับ